พี่จะเรียกต้าว่าต้า แต่ต้าจะเรียกพี่ว่าอีพี่เจน ตามปกติอีพี่เจนมึงอยู่ไหนมึงทำอะไรอะไรเงี้ยเราจะคุยกันประมาณเนี้ยค่ะ เหมือนเพื่อนสนิทหลังจากที่ต้าจบมัธยมปลายเขาก็เข้ามากรุงเทพเขาก็ทำงานเลี้ยงตัวเองด้วย แล้วก็เรียนไปด้วยอะค่ะ ตอนนั้นพี่เข้ามาอยู่กับต้าเนี่ยค่ะ ก็ต้าเขายังทำงานด้วย แล้วก็เรียนรามไปด้วยค่ะ แล้วเราสองคนพี่น้องก็จะมีกิจกรรมที่ที่ต่างกัน ต้าเขาก็จะไปทำงานของเขาไปเป็นวิทยากรบ้าง ไปเข้าค่ายบ้าง ไปทำกิจกรรมหลายๆอย่างของเขา เราไปทำงาน ช่วงนั้นก็จะเจอกันหลังหลังหลังต้าเขากลับมาก็จะกลับมาดึกอะค่ะ ประมาณสี่ห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เป็นการใช้ชีวิตที่แบบว่าจะว่าต่างคนต่างอยู่ก็ได้ แต่ว่าเราก็ยังคุยกันกลับมาก็ทักทายกันคุยกันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ หลังจากแบบที่เขากลับเร็วหรืออะไรเงี้ยเขาจะนัดเราว่าเฮ้ยพี่เจนกินข้าวยังเราออกไปกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนเราอยู่คอนโดมันจะไม่มีที่ทำอาหารนะคะเราก็ออกไปกินข้าวก็ส่วนมากก็จะเป็นอาหารง่ายๆแถวทาวน์อินทาวน์เป็นร้านอาหารอีสานที่ที่เราไปกินกันประจำปกติอยู่บ้านแม่จะเป็นคนทำค่ะแม่จะทำทุกอย่างที่ลูกแต่ละคนอยากกินแม่ก็จะถามว่าใครอยากกินอะไรเช้ามาแกก็ไปตลาดเดินไปต๊อกต๊อกต๊อกแล้วก็กลับมาก็ทำให้ลูกกินนะคะส่วนมากพี่จะกินถ้าเช้าเนี่ยแม่จะไปตลาดแม่ก็ถามว่าจะกินอะไรพี่ก็จะกินปากหม้อ ส่วนมากนะคะ แล้วก็คือ บ้านเราอ่ะพี่ก็ไม่รู้นะนิสัยมันจะคล้ายๆกันก็คือชอบอาหารเหมือนเหมือนกันแต่มันก็จะสั่งแบบต่างกันไปอย่างพี่ก็กินข้าวเกรียบปากหม้อธรรมดาแต่ต้าจะใส่ไข่ด้วยใส่ใส่แป้งกรอบๆด้วยอะไรเงี้ย
แม่จะไม่เรียกว่าเออมากินข้าวแม่จะบอกว่าเสร็จแล้วนะกับข้าวอือ ใครหิวก็มากินเลยนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยกินพร้อมกัน บางทีนึ่งปลาสยามกินก่อนสยามจะบอกแม่ น้ำจิ้มหมดแล้วก็เหมือนซีฟู้ดไหม อืม แกก็สอนแม่นะไอ้น้ำจิ้มเนี้ย สยามเป็นคนสอนแม่ใส่รากผักชีใส่ผักชีใส่พริกสีเขียวแล้วก็โขลกให้เข้ากันเออแม่อย่าใส่ ชูรสนะใส่น้ำตาลเดาะลงไปหน่อยนะอะไรประมาณนี้ เออแล้วก็น้ำดิบถ้าทำแล้วเขาก็ จะฟาดเรียบเลย <laughs> กินหมดคนเดียวแล้วให้แม่ทำใหม่อีกรอบนึงโอ้อย่างนี้ไม่ได้นะลูกต้องเผื่อคนละก็แม่ทำนิดเดียวโอ้ถ้วยขนาดเนี้ยไม่นิดนะหนูกินน้ำจิ้มไม่กินปลาเหรอเนี่ยเขาชอบสยามกินง่าย แต่ตามปกติแล้วก็ต้องทานอาหาร หลากหลาย น้ำพริกก็มีผัก ผักต้มผักลวกผักดิบอะไรเนี้ยสยามกินได้หมด เออมีซั่วก็ชอบชอบไปงานเทศกาลศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอย่างเงี้ยถามว่าไปทำไมอ๋อไปหามีซั่วกิน <laughs> โอ้อยากกินเดี๋ยวแม่ผัดให้ก็ได้
วันนี้จะทานอะไรดีพี่อะไรเนี่ยนะป้าน้อยก็ถามแก แกบอกมีอะไรกินมั่งอ่ะแต่ถ้าวันไหนอาจารย์ว่างก็จะไป ตลาดอาจารย์ก็จะซื้อปลามาทำแกงส้ม แต่แกงเลียงนี่บ่อยเพราะว่ามันต้องกินกับ กับข้าวที่มีรสเผ็ดหน่อยอาจารย์ก็เข้าเรือนจำตั้งแต่หนุ่มๆอ่ะ ในเรือนจำตอนนั้นอยู่บางขวางใช่ไหมคะ ก็เขามีพื้นที่เยอะอนุญาตให้ ผู้ต้องหาเนี่ยปลูกผักเลี้ยงปลาอะไรก็ได้ สมัยก่อนมันฝากกับข้าวอะไรกันได้เนาะ อาจารย์ก็ไม่ค่อยมีญาติมาเยี่ยม ก็ต้องปลูกผักเลี้ยงปลาแล้วก็ทำกับข้าวเองบางครั้งก็ต้อง เอาขายเป็นรายได้ด้วยก็ต้องทำด้วยความจำเป็นที่อาจารย์เล่านะคะ ต้องช่วยตัวเองพอออกมาก็ ทำเอง มันจะถูกปากแล้วไม่เผ็ดมาก
ปกติอ่ะที่บ้านเราจะชอบกินลาบแล้วก็ซุปมะเขือซุปมะเขือนี่ก็คือถ้าภาษาอีสานเขาเรียกป่นมะเขือเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นน้ำพริกทั่วไปที่แบบ มันต้องมีทุกบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพวกเราจะชอบเพราะว่าหนึ่งมันเป็นอาหารที่แบบว่าลดน้ำหนักด้วยแล้วก็มันมีกากใยเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าหากว่าอยู่ที่บ้านนะคะ อาจารย์มักจะชอบทำกับข้าว เช่นแกงเลียง แกงส้ม น้ำพริก แมงดา แกงไตปลา ต้มเศษเนื้อ ต้มแบบจีนไหหลำนะคะ ต้มใส่ สมุนไพร ใส่เต้าหู้ยี้ ต้มเอ็นเปื่อย แต่ที่ทานบ่อยก็คือแกงเลียงค่ะ เพราะว่ามัน มันจืด แล้วถ้าทานกับแกงส้ม แมง น้ำพริกแมงดา แล้วก็แกงไตปลาอะไรเนี่ยมันเผ็ด อาจารย์จะไม่ทานเผ็ดมากค่ะ เป็นคนใต้ก็จริง แต่ว่าแกมีเชื้อสายจีนใช่ไหมคะ จะไม่ทานเผ็ดมากค่ะ แต่ป้าก็ช่วยได้เฉพาะบางอย่างค่ะ เช่นแกงเลียงกับข้าวง่ายๆ ไข่เจียว ผัดผักบุ้ง ทอดปลาอะไรเนี่ย เพราะอาจารย์ชอบกิน ป้าชอบทานอาหารประเภทผัก ป้ามักจะทานมังทานเจมาตั้งแต่สาวๆค่ะ ถ้าอาจารย์ทำแกงส้ม ทำน้ำพริกก็ทานได้ แต่ป้ามักจะไม่ทานเนื้อสัตว์ เขี่ยเอาผักมาทาน ผักในน้ำแกงนะคะ แกงเลียงนี่ทานได้ พอป้ายำหรือว่าผัดผักเจหรืออะไรอาจารย์ก็ทานได้ค่ะ ทานร่วมกันแต่ว่าชอบคนละอย่างก็ไม่เป็นไร
อาหารจานโปรดของสยามก็คือผัดพริกถั่วชอบมาก จะทานได้ทุกวัน แม่บอกโอ้ยคนอื่นเขาก็เบื่อเธอไม่เบื่อคนอื่นเขาเบื่อนะอย่างเช่นแม่เป็นต้น <laughs> เบื่อทำเบื่อเออแต่สยามก็บอกแต่มันก็กินได้นะแม่ผมไม่เห็นจะเบื่อเลยถ้าฝีมือแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเออเบื่อยากอันนี้ก็เอาใจเราไปด้วยกลัวอด <laughs> แม่ก็จะทำของที่เขาชอบก็คือผัดพริกถั่วไว้ เออตำน้ำพริกกะปิที่คนอื่นก็ชอบ ก็จะได้กินร่วมกันเออ ถ้า อาหารหายาก คือแม่ก็จะเอาหาง่ายคือผัดมิซั่วไว้ เอออันนี้คุณชอบอย่างนี้คุณก็ทานอย่างนี้ไปแต่ถ้าคุณชอบของคุณอย่างนั้นก็คุณก็ทานของคุณไป เออเพราะว่าไม่เหมือนสยามสยามจะจะ ซ้ำๆอยู่อย่างนั้นน่ะ <laughs> ซ้ำๆกินซ้ำๆคือผัดพริกถั่ว ไม่รู้ชอบอะไรแต่แม่ก็ว่ามันก็อร่อยดีนะถึงจะซ้ำๆก็เถอะ เปลี่ยน เปลี่ยนจากบวกบวกแล้วก็ตอนนี้ลบลงไปเรื่อยเลย อายุเราก็ลบอยู่แล้วอ่ะใช่ไหม เอองานคือแม่ก็จะฝึกปรือเขาให้เพื่องานเขาเนี่ยเดินไปข้างหน้า จะพ่อจะถ่ายทอดวิชาให้แอร์รถแอร์บ้านตู้เย็น สยามก็ต้องสนใจทั้งหมด เพราะว่าจะยก ยกกิจการนี้ให้ เออ แต่ช่วงกำลังเราทำกันอย่างเพลิดเพลิน ไปติดแอร์ที่นู่นไปติดแอร์ที่นี่ แล้วก็ ไปยกตู้เย็นมาทำแอร์รถอะไรอย่างเงี้ย กำลังเพลิดเพลินเลยจู่ๆมีมีตรงนี้โผล่มาปุ๊บ สยามก็สะดุดเลย แกก็มาบอกกับแม่ว่าแม่ผมโดนหมายจับแล้วเนี่ย เล่นละครเรื่องเจ้าสาวหมาป่าหนึ่งหนึ่งสอง อ้าว แล้วทำไงล่ะลูก ก็ต้องหนีนะอยู่ไม่ได้ ก็หนูไม่ไม่มอบตัวล่ะ ก็เดี๋ยวก็ออกมาแล้ว แม่ ถ้ามอบตัวแล้วผมติดเชื้อในกระแสเลือดตายอ่ะแข็งแรงแบบเนี้ย เออแม่จะทำยังไง ก็ต้องเสียใจผมหนีไปผมยังมีทางติดต่อกลับมาหาแม่ได้นะ อ้าวงั้นไป ไปเมื่อไหร่ ไปพรุ่งนี้อ่ะแม่อู้ เร็วไปหรือเปล่าลูก ไม่ เขาโทรมาบอกช้าเดี๋ยวจะโดนรวบนะ อย่าอยู่ที่บ้าน เขาเลยต้องไปแม่ก็ยอม ยอมให้เขาไป
ถ้าคุณสุรชัยไม่ไปธุระต่างจังหวัดที่ไกลจากภาคใต้มาก ก็อยู่ด้วยกันตลอดไป ร่วมเดินทางไปด้วยกันตลอดค่ะ ก่อนที่จะแต่งงานกันเนี้ย ก็พูดคุยกันก่อนแล้วว่า ชีวิตที่อาจารย์ ออกมานี่ก็จะต้อง ครึ่งต่อครึ่งอะค่ะ ที่ว่าแบ่งให้ครอบครัว ครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งก็จะทำเพื่อส่วนรวมไม่ใช่เพื่อตัวเองเนาะ ที่ว่าจะเรียกร้องให้มี สภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มี สวัสดิการ มีความ เท่าเทียม จะต้องทำงานให้ให้สังคมส่วนรวม พรรคพวกเพื่อนฝูงชาวบ้านมีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็จะประสานให้ จะพยายามให้ชาวบ้านไม่ไม่ต้องปิดถนนเหมือนสมัยก่อน ไม่ต้องใช้ความรุนแรง เดี๋ยวจะประสานให้อะไรเนี้ย อาจารย์ก็ทำ ทำหลายอย่างนะคะ ป้าก็พยายามทำใจนะ ว่าอาจารย์ต่อต้านเผด็จการเนี่ย มันก็อาจารย์ก็เคยพูดหลายครั้งแล้ว บอกว่าชีวิตมันจะไม่ ไม่ค่อยปกติอะค่ะ ไม่ถูก จับติดคุกก็ต้องหลบหนี หลบหนีการไล่จับไล่ใส่คดีเนาะ ถ้าไม่หลบหนีก็หนีไม่ทันก็อาจจะเสียชีวิต ก็มีให้เลือกสามอย่าง ป้าก็พยายามทำใจค่ะ พออาจารย์ ต้องลี้ภัยก็ต้องแบบ ก็รู้สึก มันก็โดดเดี่ยวนะคะ เพราะเราอยู่กันสองคนมาตลอด ค่ะ ตั้งแต่แต่งงานไม่มีลูก ส่วนมากป้าก็ไม่ได้คุยกันมากนะคะ เพราะอาจารย์เป็นคนที่ มักจะ ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการอ่านหนังสือเกี่ยวกับหนังสือพิมพ์ หนังสือนิตยสารวิเคราะห์การเมือง หรือว่าเสวนากับพรรคพวกเพื่อนฝูงเกี่ยวกับสถานการณ์การเมือง ก็คุย เล็กๆน้อยๆค่ะ ค่ะ คุยแต่การเมืองนี้ ไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ
ก็เป็นเรื่องการเมืองเนี่ยแหละค่ะที่แบบมันคาใจเนาะอยากจะถามมันเหมือนกันว่าตอนนี้มึงมีความรู้สึกยังไงกับกับเพื่อไทยตบัดสัตว์เพื่อไทยทำอะไรที่แบบว่าเออถ้าถามพี่อ่ะมันให้อภัยได้ไหม อยากจะถามตัวมันเหมือนกันว่าทุกวันนี้มันคิดยังไง
ขอกอดสยาม ขอหอมสยาม ก่อนที่แม่จะจากกัน แม่ไปหาที่ลาว ก็นอนด้วยกันกอดกัน เหมือนเหมือนครั้งสุดท้าย คงจะแค่ตรงนั้นเนี่ย หมดแล้วว่าคงไม่มีอีกแล้วอะ ลูกเล็กของแม่ คือก็เป็นดวงใจของเราอะ